กราบสวัสดีเพื่อนทุกคนครับวันนี้พบกับ Take Photo ถ่ายไปเรื่อยครับ มารอขบวนนี้ครับรถท่องเที่ยวสุดหรูหรานะฮะราคานั้นเป็นแสนแสนเลยนะครับเงินเดือนของเราคนทั่วไปนี่น่าจะซื้อตั๋วไม่ได้ครับต้องใช้เงินปีเท่านั้นนะฮะ รถโดยสาร Blue Jasmine Rail Journey นี่ขบวนโดยสารที่ 951 ครับรถท่องเที่ยวพิเศษ จัดเต็มนะฮะท่องเที่ยวขบวนเดียวนั้นเที่ยวเลย 9 วันตลอดเส้นทาง ที่อลังการมากครับ แล้วก็จะไปแวะ 3 เส้นทางเมืองมรดกโลกของไทย ออกเดินทางจากกรุงเทพหัวลำโพงครับไปอยุธยาอุทัยธานีเชียงใหม่สุโขทัย แล้วค่อยกลับมากรุงเทพ ขบวนนี้ถือว่าหรูหราครับกับราคา อาหารการกินเส้นทางนะต้องไปพักตามโรงแรม ตอนนี้ขบวนมาแล้วนะครับได้รถจาก QSY 5206 ทำขบวน รถกำลัง ผ่านจุดตัดถนนประดิพัทธ์ ค่อยๆเคลื่อนมาครับ ราคานี่เป็นแสนแสนจริงๆนะ คือแสนเกือบ200,000แล้วอ่ะ แล้วก็มีมากกว่านั้นคือราคาต่ำสุดน่าจะประมาณ 190,000นะครับ อันนี้ก็เป็น ของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยนะร่วมมือกัน กับการรถไฟแล้วก็ เอกชน พากันจัดทริปนี้ขึ้นมา ไป 5 จังหวัดนะครับกรุงเทพอยุธยาอุทัยธานีเชียงใหม่สุโขทัย เป็นการเชื่อมโยง เส้นทางมรดกโลกของไทยครับ ผู้โดยสารส่วนมากจะเป็นชาวต่างชาติ คนไทยนี่ น่าจะ ไม่มีนะฮะ น้อย ทั้งนี้ก็ชูเสน่ห์วัฒนธรรมและก็ประวัติศาสตร์ มาแล้วครับ มาแล้วมาแล้ววิ่งผ่านหน้าเราไปครับ เป็นตู้ SRT Prestige ก็มีตู้รถนอนมีอะไรนะพ่วงไป รถกำลังผ่าน ในขบวนนี้ก็จะเติมเต็มความสะดวกสบายด้านบริการบนขบวนรถไฟหรูครับ ไม่ว่าจะเป็นห้องพักส่วนตัว ห้องอาหารระดับ Fine Dining และ Lounge Design ร่วมสมัย ก็ออกแบบมานะสร้างความประทับใจและก็เป็นประสบการณ์การท่องเที่ยวกับ รถไฟสุดหรู ไปต่างจังหวัดก็จะจอดพักโรงแรมด้วยนะราคานี้ก็จะรวมหลายอย่างเลย ตอนนี้กำลังผ่านสะพานดำ ท้ายขบวนนี่มายืนชมวิวได้นะครับ แต่ก็มีเพื่อนมายืนด้วยนะอย่ามายืนคนเดียว เผลอตกไปไม่มีใครเห็นในรถไปไกลอันตราย อย่างน้อยมีเพื่อนยืนบ้างฮะแล้วมาระวังกันหน่อย ตอนนี้มารอที่ด้านหน้าของโรงรถจักรดีเซลบางซื่อครับ รถนั้นออกจากสถานีบางซื่อแล้ว นี่ก็เป็นความร่วมมือของการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยบริษัท DTSK Nation ก็มุ่งเจาะตลาดคุณภาพระยะไกลนะครับซึ่งจะมีอีกแน่ๆ ตอนนี้รถกำลังเคลื่อนมา ขบวนนี้ก็ต้องรอผลตอบรับอีกทีหนึ่งฮะว่าจะถูกใจหรือเปล่า หรือว่าจะมีครั้งเดียว แต่เทียบก็สูสีนะกับ Royal Blossom แต่นั้นดูหรูหราไฮโซพรีเมียม มาแล้วครับมาแล้วตั้งกล้องเอียงนิดนึงครับแหมรีบครับรีบ ขี่มอเตอร์ไซค์มาดักที่นี่เลยนะฮะ นี่ก็เป็นความร่วมมือของหลายหน่วยงานนะเริ่มจัด แต่ว่ามัน คนไทยนี่อาจจะต้องมองข้ามไปก่อนนะฮะ ใช้เงินปีไปซื้อตั๋วเที่ยวก็ไม่ไหว ขบวนกำลังผ่านไป ดูแล้วก็ สวยงามครับ นี่ก็มีรถท่องเที่ยวนะในการจัดเที่ยว ขบวนนี้ก็ใช้ รถญี่ปุ่นที่บริจาคมานะครับเอามาดัดแปลงเป็นรถ SRT Prestige จัดการ ทำเป็นรถท่องเที่ยวได้ ส่วน Royal Blossom ก็เหมือนกัน ก็นำรถญี่ปุ่นมาดัดแปลงแล้วก็ยังมีคีหะ 40 48 คีหะ 183 ที่เขาให้เรามาคีหะ 183 นั้นก็นำมาทำเป็นรถท่องเที่ยวครับส่วนคีหะ 40 นี่จะทำเป็นรถ ชานเมืองวิ่งกรุงเทพดอนเมืองอยุธยา ก็ได้แต่รถเก่านะครับที่นำมาปรับปรุง ส่วนรถใหม่นั้นทำการเสนอขอซื้อแล้วนะครับไม่ผ่าน รถดีเซลรางปรับอากาศนะฮะ183 คัน ถูกตีตกนะไม่ถึงครม.แล้วก็การขอจัดซื้อรถโดยสารปรับอากาศเพื่อเอามาทำขบวนรถด่วนรถด่วนพิเศษ อีก182 คันก็ไม่ผ่านเหมือนกันครับ แล้วก็ยังมีการขอจัดซื้อหัวรถจักรประมาณ130 หัวก็ไม่ผ่านเช่นเดียวกัน แต่โครงการที่ผ่านนี่มีการจัดซื้อแคร่เปล่านะฮะแคร่บทต.สำหรับบรรทุกล้อบรรทุกตู้คอนเทนเนอร์ อันนี้ผ่าน900 กว่าคัน แล้วก็ที่ผ่าน มากที่สุดนะฮะการก่อสร้างทางคู่ครับ ผ่านทุกเส้นทาง ก่อสร้างช่วงเด่นชัยเชียงของบ้านไผ่นครพนมนี่ก่อสร้างไปเยอะแล้ว แต่รถลามาช้างนี่ยังไม่มีครับ นี่ยังไม่รวมถึงโครงการอื่นๆนะรถ EV สีเขียว รถไฟไทยทำสุดขอบฟ้านี่ ทุกโครงการรู้สึกจะค้างอยู่ไม่มีการสานต่อสักเท่าไหร่ ข่าวคราวมันดูเงียบเกินไป อันนี้รถจักรเดินทางกลับลงรถจักรครับ QSY 5203 แล้วก็ GK 4043 วิ่งสวนกับขบวน 951 ตอนนี้ก็เดินทางกลับเข้าโรงรถจักรดีเซลบางซื่อครับ คลิปก็จบขบวนเพียงเท่านี้บนให้ฟังเท่านี้ หลายๆโครงการนั้นก็รอนะรอจะเสร็จ จะทำ จะเริ่มไหน นี่ยังไม่รวมโครงการรถไฟฟ้าสายสีแดงส่วนต่อขยาย ก็มีการจะเปิดประมูลไปแล้วนะครับเส้นทางจากรังสิตไปธรรมศาสตร์ แล้วก็ช่วงตลิ่งชันศิริราช แล้วก็ศาลายา ส่วนจากบางซื่อหัวลำโพงนี่ยังเงียบอยู่ แล้วยังมีโครงการรถไฟความเร็วสูงเชื่อม3สนามบินอีกครับโอ้โหทุกอย่างนี่ดูล่าช้าไปหมดแล้วครับ รถผ่านไปแล้วนะครับกำลังเข้าสู่โรงรถจักรนี่ทุกเรื่องอะไรไม่รู้พูดไปเรื่อยเปื่อยวันนี้ก็สวัสดีนะครับทุกคน